และจากปัญหาที่มีเหตุควายป่วยล้มค่ะ
ครับ
เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ต้องบอกว่าในเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ต้องติดตามค่ะ โดยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบพร้อมสั่งกรมปศุสัตว์แก้ไขปัญหาควายป่วยและล้มตายจำนวนมากที่จังหวัดเชียงราย จากกรณีควายที่เลี้ยงอยู่ในพื้นที่บริเวณเวียงหนองล่ม ตำบลจันจ้า อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ล้มป่วยและตายเป็นจำนวนมาก ทำให้วันนี้นายอิทธิสิริรัตยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายสัตวแพทย์ สมชวนรัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ นายสัตวแพทย์พืชผลน้อยนาฝาย ปศุสัตว์จังหวัดเชียงราย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันลงพื้นที่ปางควาย บ้านห้วยน้ำราก หรือปางเวียงหนองล่ม เพื่อติดตามสาเหตุที่ทำให้ควายล้มป่วยและตาย รวมทั้งจะได้หาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้เลี้ยงควาย จนเข้าสู่ภาวะปกติ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเปิดเผยว่าหลังจากได้รับรายงานทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็สั่งการให้ตนลงพื้นที่นะครับมารับฟังปัญหาของประชาชน จึงได้มาพร้อมกับอธิบดีกรมปศุสัตว์เบื้องต้นทราบว่าควายที่ตายเป็นเพราะพยาธิและขาดอาหารนะครับซึ่งชาวบ้านก็อยากได้อาหารสัตว์เนื่องจากมีการขุดลอกเวียงหนองล่มจนแหล่งอาหารลดลงการป้องกันและแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็สั่งการให้กรมปศุสัตว์ปรูพรมทำวัคซีนและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อควายที่ตายก็ให้นำไปผ่าพิสูจน์ซากเพื่อยืนยันสาเหตุการตายนะครับโดยจากการแก้ไขปัญหาวันนี้จะดำเนินการทั้งในระยะสั้นและระยะยาวครับ
นอกจากนี้ยังได้นำหญ้าแห้งพันธุ์ดีมามอบให้กับเกษตรกร พร้อมแนะนำเกษตรกรหากพบสัตว์เลี้ยงของตนเองป่วยหรือล้มตาย ให้รีบแจ้งปศุสัตว์ สัตวแพทย์จะได้เข้ามาตรวจและคัดแยกออกมาจากฝูง เพราะหากอยู่รวมกันจะทำให้การรักษาลำบาก และมีโอกาสป่วยและล้มตายเพิ่มได้
ครับเป็นเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกษตร